ออกแบบเสาตอม่อกันสวัสดีค่ะจอยวิศวกรโยธานะคะเดี๋ยวเรามาออกแบบตัวเสาตอม่อนะคะ น้ำหนักที่ลงเสาอันนี้ไม่ใช่น้ำหนักที่สมมุติขึ้นมานะคะ เป็นน้ำหนักที่คำนวณแล้วได้เท่านี้นะคะ เราจะนะคะ สมมุตินะคะขนาดของเสาตอม่อนะคะ25คูณ25เซนนะคะ เสาของเรา 20คูณ20นะคะ เราจะคำนวณ AG นะคะก็คือจาก 25คูณ25 นั่นเองนะคะ เป็น ในส่วนของตารางเซนติเมตรนะคะ ค่า FC นะคะคำนวณได้จากอะไรนะคะคำนวณได้จากสูตรนี้เลยค่ะ 0.2125 AG FC prime นะคะ เราก็นำมาแทนค่านะคะ ในส่วนของ AG เราคำนวณไปแล้ว FC prime นะคะ เราก็คำนวณ เราก็ได้กำหนดไว้แล้วว่า FC prime ในรายการคำนวณนี้เท่าไหร่นะคะ เรามาคำนวณแล้วได้เท่าไหร่คะ 22,976.56 กิโลกรัมนะคะ เราจะเลือกใช้เหล็กนะคะที่ 1% ของ AG นะคะ 1% ของ 625 นะคะ ก็จะได้ว่า 6.25 นะคะ ตารางเซน 6.25 ตารางเซน เราจะ นำมาเทียบกับในส่วนของตารางเหล็กนะคะ